โอ้ได้หยังมาเนี่ยคุณแม่เนี่ย
บักหอยนามีแต่หน่วยใหญ่เบิ่งแน่ล่ะพ่อไข่ทุกหน่วยอ้าบักหอยนาจังได๋จังหน่วยใหญ่กว่าดอก
ไข่ทุกหน่วย เอา น่าจะเป็นทั้ง
ออม
บ่อ้อมติ
<laughs> ออมออมออม
ทั้ง
คืออยาก
เดือนมาทางมาไกลอยู่ดอกบ่หอยนานี่ก็ได้
จ้ะ
เอาจัดไปคุณแม่อยากกินหยังจัดไปตามภาษาวิถีอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิกเข้ากระตำแล้วเนาะผักเพิกโอ้ มีฮอด ดอกคุงดอกแค่
ผักซี่ผัก ผักซี่ผักอีเลิศดอกแค่พูดแล้วผักอีตู้พูดแล้วไปเข้าไปเริ่มไปออมหอย
เออเอา ครับผม
อ่า
รับออมหอยนี่เฮาสิบ่ใส่น้ำก่อนเนาะแม่เนาะ
มันมีอยู่ในโตมหอยอยู่แล้วจ้ะ
เอาจัดไป
ต้องค่อยเติมที่หลังอ่ะเกลือใส่
เกลือเนาะอ่า
ตะไคร้เฮาซอยหน่อยๆกับข่า ที่เฮาตำ อ่ะ กินเผ็ดก็ใส่หลาย
สำหรับพริกนั้นเฮาสิพริกสดก็ได้พริกแห้งก็ดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วแต่ความมักของคน
อ่ะ ปรุงไปพร้อมปรุงนัวใส่ไปพร้อมเลยจ้ะ โอ้โห โอ้ขึ้นยากเลยเนาะ
อีก ที่ขาดบ่ได้
ปลาร้าใกล้สิหมดแล้วเนาะปลาร้ามาแตะบ้านใกล้สิหมดแล้ว
โอ้โห เสียใจหยังบ่เสียครับเสียใจย้อนปลาร้าสิเบิด
<laughs> เอออ่ะผักใส่ไปพร้อมเลยยายนุ่งก็จะให้หอยมันจอยหลาย
เดี๋ยวน้ำจาก หอยก็สิออกมาเนาะ
จ้ะ
ก็พอดี โอ้บ่ได้กินโดนเลยเด้อออมหอยนา
โอ้ใส่ผักปังพร้อมของตัวนี้โอ้ผักปังผักนั่งเลิศของตัว
ฝ่ายเตรียมการมันเตรียมการไว้
ผักปังมันสิเฮ็ดให้ บักหอยเฮาจูบออกมือนไวๆเด้ อืม ซ้ำนี่ก็หอมแล้วเด้พ่อเอ้ย
หอมผักเนาะผักข้าวสดเนาะ
อ้าบักหอยอีหยังคือบักหอยนาจังได๋จังหน่วยใหญ่กระดอกโอ้ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เห็นหน่วยบักหอยนาแล้ว นั่นน้ำเดือดผักก็เริ่มยอดยอบลงแล้ว <laughs>
ครับผมหลังจากผักยุบแล้วเฮาก็สิมาใส่หยังคุณแม่นี่
ใส่ข้าวคั่วจากทุกมื้อนี่บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อละเด้ใส่ข้าวคั่วแทนจ้ะ มันก็ออก ตุยคือกันคือเก่า
อ๋อ่
นี โอ้ยให้มันอัดหัวบ่หอยนาโอ้จูบจุ๊บจุ๊บ <laughs> แซ่บ
ฮะ
ซิมก่อนซิมก่อนซิมก่อน
ซิม
โอ้โห
สุดยอดเลยแม่นบ่
สุดยอด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เป็นเมนูที่
ออมบักหอยนามื้อนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ยโดนๆจังไปพ้ออยู่ตลาด
โบราณจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เหมือนพ่ออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาซั่นนี่
<laughs> บ่
พ่อพ่ออยู่ตลาดครับ
<laughs> พ่ออยู่พ่ออยู่ตลาด
ทุกมื้อนี้จะกินหยังไปที่ตลาด
<laughs> แม่น
แล้วจะมีทุกอย่างที่ปรารถนา
<laughs> แม่นแล้วแม่นแล้วมาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
เขาเรียกว่า มี <coughs> คันมีเงิน
ออมบักหอยนี่สุดยอดเลยเด้มื้อนี้
คันมีเงินมีทองได้กินทุกอย่าง
<laughs> มา
น้องเอ้ย
อย่าบอกหลายใหญ่ห่างน้ำลายแตก
เลี้ยงบักหอยเด้อพี่น้องคันอยากรวย เลี้ยงโลดรับรองว่า
เลี้ยงมาทันใหญ่มันอ้อมกินหมดก้อนนี่ล่ะอืม
<laughs>
<laughs>
อีหลี
ยายน้องนี่ล่ะ
วางลงแป๊บเดียวขายเกลี้ยงตับเลยโอ้ย
ว่าท่านพ่อหาหน้าที่บ่หอย <laughs> อืม ซิมึงนำก่อน
ตอนนั้นมันแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อืม สุดยอดเลย สี่หาเดือนจังไปปอดตัวหนึ่ง <laughs> บ่นพอทุกมือ
บ่แม่นสิหากินง่ายๆเด้
แม่น แล้วก็หน่วยงามพร้อมมื้อนี้
อืม หอยนาเนี่ยโอ้ย
ลองมือกันนะ ใส่ดอกแคปลาพร้อมเด้อพ่อเอ้ยแค่หยังก่อน แค่บ้านนี่ล่ะ
ต้นแค่บ้านแค่ปลามีทุกอย่างบักตอกบักสังใส่เบิดผักบักสังก็ใส่
จ้ะ โอ้แซ่บ <laughs>
อืมใส่ผักชีผักชีลาว
กินอาหารบ้านเฮา ขะกันไป อยู่ร้านก็ได้กินลาบกินก้อยเด้
แต่หากบ่มีขายอยู่ในร้านเด้อ
<laughs> ของหอยมีตั้งแต่อยู่
อืมคัน
<laughs> อยู่ไหนอยู่หน้าอยู่บ้าน
คันอยากกิน เออคันอยากกินก็ซื้อมาเดี๋ยวเฮ็ดให้ดอก เฮ็ดได้อยู่
อืม อืม น้ำมันนัวนัว ออกกัน บรรเลงก่อน อืม ออกในเด้อไข่ออกในเด้อไข่
ตกลงคือ
เอา <laughs>
จูบบ่ได้แล้วครับผม ต้องงัดอย่างเดียว ได้กินทั้งหัวทั้งหาง
สุกแล้วมันก็เป็นเปลือกบางๆเพราะพันธุ์อิหยัง
ก็บักหอยนาเฮานี่ล่ะ
อ่ะ
อืม นี่ล่ะหอยนา
อืม
หากินยากหอยนาซุมื้อ บ่อยากเว้าให้ฟังดอกเรื่องอดีตเว้าหลายเทื่อแล้ว
อย่าเว้าเรื่องอดีตคือขาตั๊กแตนหลาย
คือ
<laughs> เดี๋ยวจำเป๊ะๆนี่แหละตอนนี้แหละมันแสบ <laughs>
อืม
ไม่กี้หาได้เที่ยวแล้วเป็น อัน
กะคู่หนึ่งย่างลงคราวเดียว
กระตา อืม เป็นตัวลิ้น หอยอัน
แก่กันแท้เดียวพี่น้องเอ้ยกูมื้อนี้
หาซื้อน้ำตลาด
<laughs> อืม
โลกมันเปลี่ยนไปพี่น้องนะ ใครสามารถสร้างแหล่งอาหารแบบโบราณได้เนี่ยคนนั้นรวย
ถ้าไปสั่งเนี่ยเป็นหยัง
เอาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดไปเนาะ
สั่งเพราะได้กินซื่อๆนี่นะ <laughs>
เออนั่นแหละเหลือเขาก็ขายนั่นล่ะบ่เว้าถึงว่า ไปเฮ็ดแบบแหล่งอาหารแบบบ้านเราได้ ว่า ของมื้อนี้อะ บ่ได้ขายโดน
มีแต่ยายนงตัวไปเป็นขาประจำเพิ่น
มันบ่ได้ขายโดนวางลงไปเดี๋ยวเกลี้ยงตับ
พอตั้งแต่ยกลง จากรถ วางแผง แป๊บเดียวเกลี้ยงตับ
ผู้ซื้อก็ไปขายต่อก็มีพี่น้อง มาซื้อไปขายต่อ
น้ำนัว
อันนี้เว้าถึงว่า สำหรับคนอยู่ในเมืองเด้อ บ้านเรามันก็สิบ่ได้กินอยู่ล่ะเนาะ
แม่น หาก็ได้กินนะ
อืม ที่อุดมสมบูรณ์อยู่ว่าน่ะโอ้บางคนสิแย่งกันว่า
อืม
อุ้ยกะลานี่หาบ่อึดบ่อยาก บ่บ่อยากเราคนบ่มีก็สิเด้อ
<laughs> โอ้ย จิบน้ำอีกจักหน่อยก่อน อืม คันมีหมูหอยปังคือสิแซ่บเนาะพ่อเนาะ ใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็ตำหอยปัง อันนี้มันการ์ตูนเดียวกับหอยปังแต่ว่ามันเป็นหน่วยน้อยซื่อๆมันจะกินอันนึงกินอันนึงแม่
แต่มันก็หน่วยใหญ่อยู่ บ่ <laughs>
บ่มีเมืองพ่อ มีมีแต่เมืองคน
อืม มีแต่เมืองคน
มนุษย์นี่
อืม
พอละได้กินอันนี้ก็พอละถือว่าบรรลุเป้าหมายละ
<laughs>
แซ่บแล้ว มีหยังก็กินนั่นล่ะกินกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ มีความสุข กินยากอยู่ยาก หาความสุขบ่เจอ
มีอัน เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นเม่นมาบอกว่ายายนง ได้อั่นวัตถุอิหยังมาเจ้าก็เฮ็ดเป็นหมดเนาะพ่อแม่เคยพากิน <laughs> จั่งอ่อมบักหอยอ่อมปูอ่อมเขียดจั่งซี้โอ๊ย
พี่น้องต้องเข้าใจกันนะว่าที่เฮ็ดอยู่นี่บ่แม่นอาหารแปลกประหลาดอิหยังเด้
<laughs>
มันอาหารหรูอิหยัง อาหารที่เจ้าของเคยกิน
แม่น
เคยกินแล้วมันเข้าอยู่ในสายเลือดเลยคือจั่งลาบก้อยไผเฮ็ดก็ได้เพียงแต่ว่าสิ สิแซ่บหรือ หรือบ่แซ่บ ความพอดีมันอยู่หม้องใดก็แค่นั้น ไปถามโลดคนอีสานนี่ไผตำบักหุ่งแม่นบ่เป็น
เป็นหมด
อืม
สิแซ่บน้อยแซ่บหลาย
แม่น ปลาแดกเจ้าแซ่บหรือบ่แซ่บ
<laughs>
ลาบก้อยคือกัน เป็นทุกคนคือจั่งอ่อมหอย จั่งวัตถุดิบมาแบบนี้ ย่างตลาดนี่บ่แม่นสอดใส่สายตาหาหยังเดะครับ
หัว <laughs>
หาแต่แนวกินเจ้าของที่เคยกิน ที่คุ้นเคย เอาละไปเห็นนั่นน่ะ อันนี้บ่เป็นตากินอันนั้นเป็นตากิน อัน คันของถูกปากเจ้าของมันสิวาบขึ้นมาทันทีดอก
นึก
เจอละ
นึกได้แล้วเมนูปุ๊บขึ้นมาทันที
อืม แม่น
<laughs>
มันสิเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยว่าเนี่ย มันสิมีคำคำหนึ่ง นี่บ่แม่นคำดูถูกคำหยังเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ตามที่คนอีสานบ้านเราไปรวมกัน เอิ้นตลาดลาว
แม่นเขาเจ้าก็ติดไว้เด้อพ่อ
อืม อืมตลาดลาว
อืม
ไปเบิ่งโลดว่าว่าบ่เชื่อบ่แม่นคำเหยียดหยามกันเด้อพี่น้องทาง สปป.ลาวก็ได้
อืม
อืมเป็นคำแบบนั้นอีหลี ตลาดลาวอะนะ
คนอีสาน
อืม ตลาดคนอีสานรวมกันหลายหลาย
อาหารอีสานหนึ่ง
ตลาดของ
มันสิย่างย่างไปเป๊ะเลยนะเวลาเราอยากได้หยังพ่อ
เตยเนี่ย ย่านอาหารของคนอีสานบ้านเราบ่แม่นว่า อั่น เว้าเย้ยหยันเด้ออีหลีเด้อ มันเป็นจั่งซั้นอีหลี
เป็นมุมไผมุมมัน
เป็นมุมไผมุมมัน
จ้ะอาหารทะเลก็ต่างหาก
อืม จั่งนายฮ้อยก็ ดิ่งไปฝั่งลาวทันทีเลย ดิ่งไปทางฝั่งตลาดลาวพู้นแหล้ว
เคยกินอยู่
อืม เคยกิน
<laughs>
ม่วนตั่ว ไปเจอกันในปานคนรู้จักกันหมด ต่อราคากันเฉย
อ๋อแซ่บขอจักหน่อยหน่อยเด้อ
อืม ข้าวมันดี
<laughs> พอแล้ว
อายุป่านนี้แล้วบ่ได้กินหวังว่าให้เจ้าของกินเจ้าของอิหยัง กินเพื่อว่าได้คิดฮอดความเก่าความหลัง สมัยตะกี้มันกินแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ดิบเด้ เอามาปั๊บนี่กล้วยหัวกล้วยหัวใส่ตะมุงเลยนี่
แม่น
บ่ได้ถือไฟเด้อ
<laughs> บ่ได้ถึงน้ำร้อนดอก
อืม
อืม
ตะกี้พิษ พิษไฟไข่เจ็บก็บ่มีปานนี้อะ ลูกไฟไข่เจ็บ กินข้าวก็เว้านัวหัวม่วนกันไปแล้วครับผมเว้าอดีตให้กันฟัง
อืม
ตามภาษาผู้เฒ่าเว้าแต่ความหลังความเก่าให้ลูกหลานได้ฟัง
แต่ก่อนไปเก็บนำเขาเจ้าเนาะ คันว่าย้านติงคือจั่งมันมันเฮ็ดใส่เฮานี่เดะมันก็สิมาจับตะขาคนย้านนี่ล่ะ
อ๋อธรรมดา พวกญาติพี่หลอกก็ถือพี่หลอก
<laughs> อืม
มันธรรมดา เอาละครับมื้อนี้ แซ่บส่ำนี้แซ่บเพราะรู้
จ้ะ
เพราะรู้พื้นฐานของเจ้าของ
เดี๋ยว อันนี้ยายนงสิรอบดึกอีกรอบหนึ่ง
บ่ถึงรอบดึกหรอก
<laughs> เดี๋ยวก็ก้มก้อยอีกแล้ว
จักหน่อยก็ ลูกก็มากิน
<laughs> จ้ะ
เอาละครับผม
<coughs>
นั่นก็คือวิธีสามเท่ากับผมหาอยู่หากินแบบ
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
บ้านเฮานี่แหละ
จ้ะ ฮักสองเฒ่าฮักตายายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้ะสำหรับมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยอิ่มแล้วจ้ะขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อ
คือเก่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ